สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้เฮาสิมาโซโล่อีกแล้วครับพี่น้อง <coughs> พาพี่น้องมามุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์เก่านะพี่น้องนะ วันนี้อยู่กับมือกลองน้อยร้อยลีลาเหมือนเดิมนะพี่น้องมื้อนี้พา ของชุดของแท้เลยพี่น้องเด้ออ่า มุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์เก่าครับพี่น้องครับ